และสำหรับ EP นี้ครับผมเราจะเปลี่ยนเจ้าตัวปลอกแฮนด์เดโทน่านะครับ ตัวนี้ที่เขาเรียกกันเนี่ยมีหลากหลายชื่อเลย ผมไปดูในไลฟ์สดของเซเลบดังๆเนี่ยนะครับ ก็จะเรียกว่าปอกนิ่มบ้างนะครับ พี่เจ้าของเขาบอกว่าเรียกปอกน็อต มีลักษณะคล้ายๆเจ้าน็อตตัวเมียนะครับผมเนี่ยจะดูจะเหมือนน็อตตัวเมียสลับกันหลายๆอัน
Okay.
ข้อดีเนี่ยของมันเนี่ยก็เห็นได้ว่าที่เขาเลื่องลือกันก็คือมันนิ่มมากให้สัมผัสที่ดี มือไม่ด้านนะครับ แล้วก็บิดสบาย ตรงนี้ด้านบนจะเขียนว่า Tiger R ข้างหลังก็จะเขียนเลย Daytona Grippy Grip นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนกัน ก็ข้างนี้ผมถอดไปเรียบร้อยแล้วตอนแรกเราใส่การ์ดแฮนด์อยู่แบบนี้ เดี๋ยวผมถอดการ์ดแฮนด์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเจอกัน เรียบร้อยแล้วครับผมวิธีการถอดปลอกแฮนด์เดิมนะครับ มีหลากหลายวิธีครับผม ส่วนตัวผมจะใช้การดึงออกมาดื้อๆแบบนี้เลย ถ้าดึงไม่ออกก็หมุนหมุนหน่อยแล้วช่วยดึงนะครับ แต่ปลอกเดิมเนี่ยมันจะมีความค่อนข้างแข็งมากนะครับ ตอนเราดึงเราจะต้องเอามือเนี่ยไปขยับตรงนี้ด้วย ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ คือเหมือนง้างๆดึงออกมาเนี่ยทุกคนผมตัดสินใจแล้วครับ ขออนุญาตพี่เขาเรียบร้อย ผมว่าผมจะกรีดมันออกมาเลย เพราะว่าผมลองแล้วแน่นมากๆ ใครมีวิธีเอาออกเนี่ยคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยนะ เพราะว่าสุดๆจริงๆ พยายามที่จะเอาไขควงมาดันหรือว่ายกแล้ว เมื่อกี้แอบเห็นด้านล่างเหมือนมันจะมี ปุ่มกันลื่นด้วย คิดว่า ถ้าเป็นช่างบางคนผมเห็นเขาจะใช้ ลมดันเข้าไปในนี้แล้วก็ดึงออกมา บางคนก็จะใช้น้ำมันหยอดแต่ผมว่ามันจะ ยากจนเกินไปสำหรับตอนนี้สำหรับเราเดี๋ยวผมว่ากรีดทิ้งเลย เพราะไงเราก็มีปลอกแฮนด์เดโทน่าอยู่แล้ว ผมคิดว่าปลอกเดิมไม่น่าได้ใช้แล้วครับโอเค นะครับผมได้สาเหตุแล้วว่าทำไมมันถึงออกยากออกเย็นเหลือเกิน ทุกคนสังเกตที่ปลอกแฮนด์ครับผม เจ้าตัวปลอกคันเร่งด้านในเนี่ย จะสังเกตได้ว่ามันมี ตัวนูนๆนะครับ จะมีสัญลักษณ์ตัว T ตัว L เอยตัว I เอยเนี่ยให้สังเกตดูในปลอกที่ผมกรีดไปเมื่อกี้ นี่ มันเป็นนวัตกรรมที่เขาทำให้มันปอกจะไม่ลื่น ปอกจะกระชับ ซึ่งทำให้เราดึงยังไงก็ดึงไม่ออกอะทุกคน พอมันโดนอันนึง มันก็ไปแน่นอีกอันนึง สุดท้ายผมแนะนำครับ แนะนำแบบง่ายๆ แต่ถ้าใครมีวิธีดีๆก็บอกด้วย ผมกรีดเท่านั้นผมยอมแพ้มาเทียบให้ดู
ทุกคนครับ
ระหว่างปลอกเดิมนะครับ ข้อดีของอันเดิมเนี่ยก็มีความแข็งจับกระชับ <laughs> นะ ประมาณนี้ โอ้ นี่นะครับ ของเดิม แล้วก็แข็งมากด้วยอันนี้ ส่วนของเดโทน่าครับผม นุ่มมากนะครับ นี่ นุ่มมาก แล้วก็ ข้อดีคือเขาปาดรูข้างหลังมาแล้ว ถ้าเราจะใส่เจ้าตัวกาด แฮนด์เนี่ย ก็คือสบายเลย เพราะเขาปาดหลังมาให้แล้วนะครับผม ก็วิธีการดูก็ง่ายๆครับ ถ้ามันเป็นของอันฝั่งด้านซ้ายเนี่ย ฝั่งที่ไม่ใช่คันเร่งเนี่ย รูมันจะเล็ก เห็นไหมครับผม ถ้าเป็นอันที่เป็นปลอกคันเร่งรูมันจะใหญ่นะครับผม การใส่ง่ายมากครับ ก็ลองดูก่อนละกัน วิธีแรกอะผมแนะนำให้เราดันเข้าไปเลย เพราะว่าตรงนี้มันเป็นรู ยังไงมันก็ ดันเข้าง่ายอยู่แล้ว นี่ ดันเข้าไปอย่างนี้ได้เลย ถ้าใครดันไม่เข้าก็ ใช้น้ำมันเครื่อง ชโลมเบาๆดันปุ๊บเข้าไปเลยครับ ส่วนถ้าของใครหลวม แบบวิธีบ้านๆที่ผมเคยแนะนำ ก็ให้เอาเทปดำนะครับผม มาพันก่อนแล้วก็ดันเข้าไปนะครับผม ส่วน อีกวิธีหนึ่งผมก็ เคยเห็นนะเขาจะใช้แป้งจอร์นสันครับ ชโลมให้มันลื่นแล้วก็ดันฟึดเข้าไปแป้งมันก็ได้นะบางคน ก็ลองดูนะครับผม ผมใส่ปลอกแฮนด์เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแนะนำให้ถ้าใครจะทำเนี่ย ให้หล่อน้ำมันเครื่องเนี่ยให้ลื่นๆเลยทั้งข้างในรูของปลอกแล้วก็ยัดเข้าไปพยายามหมุนไปด้านหน้านะครับอย่าหมุนไปด้านหลังหมุนไปด้านหน้ายัดแล้วก็หมุนไปด้านหน้าทั้งสองอันเลยเราจะใส่เจ้าตัวการ์ดแฮนด์แล้วเดี๋ยวมาให้ดูกันอีกทีครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการใส่ปลอกแฮนด์นะครับเดโทน่านะครับผม ชิปปี้คลิปนะครับเป็นชื่อรุ่นของเขาเนาะก็จะเป็นลายนี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นลายเหมือนน็อตตัวเมียนะครับ เรียง เข้าไปด้วยกันนะครับผมก็ให้ความรู้สึกที่จับกระชับมือ แล้วก็นุ่มกว่าปลอกเดิมนะครับผม อันนี้เราก็ ใส่เจ้าตัว การ์ดแฮนด์เรียบร้อยแล้วนะครับผม ยังไงคลิปนี้เท่านี้ครับผมเดี๋ยวดูคลิปต่อไปครับ